Hey, so I'd like to just talk briefly about something
สวัสดีครับผมอยากจะพูด สั้นๆในสิ่งที่
that should be obvious, but I feel that
ควรชัดเจนแ ต่ผมรู้สึก ว่า
at an emotional level and a behavioral level,
ในระดับ อารมณ์และระดับพฤติกรรม เรา ลืม
we forget this all the time,
สิ่งนี้ ตลอดเวลา
which is that our value, our true value, comes
สิ่งนั้นนั่นก็ คือคุณค่าของเรา คุณค่าที่แท้จริงของเรานั้น
from Heavenly Parent.
มาจากพ่อแม่แห่งสวรรค์
Our true value comes from God,
คุณค่าที่แท้จริงของเรามาจากพระเจ้า
not our job,
ไม่ใช่มาจากงานของเรา
and not our position.
และไม่ใช่มาจากตำแหน่งของ เรา
Not our position.
ไม่ใช่มาจากตำแหน่งของเราครับ
Our true value comes from Heavenly Parent.
คุณค่าที่แท้จริงของเรามาจากพ่อแม่แห่งสวรรค์
So that's
ชัดเจนใช่ไหมครับ
obvious, right? But so I got a letter
เมื่อสองสามวันก่อนผมได้ รับจดหมาย
a couple of days ago
จากสมาชิกคนหนึ่ง
from a member
ที่
who hasn't been
เขาไม่ได้มี
involved
ส่วน
for years.
เข้ามาร่วมในกิจกรรมของเราหลาย
I was shown this letter, and in this letter
ปี ผมเห็นจดหมายฉบับนี้และในนี้
there was a
ในจดหมายฉบับนั้นก็มีข้อเสนอแนะถึงวิธี
proposal how to improve our church community, how to
การในการ ปรับปรุงชุมชน ความศรัทธาของเรา
solve
เขาเสนอแนะวิธีแก้ปัญหาภายในวัฒนธรรม
problems
โบสถ์ของเรา
within our church culture. And the letter went on to explain
และจดหมายฉบับนี้
this particular person's
ก็ได้อธิบายถึง
personal testimony, having been very involved
testimony ส่วนบุคคลของคนคนนี้
as a full-time missionary
เธอ เคยมีส่วนร่วมอย่างมากในฐานะมิชชันนารีเต็มเวลา
and uh, went to the matching and the blessing, and certain things happened,
หรือเป็น full time missionary ได้รับการ matching และได้รับพร จากนั้นมีบางสิ่งบาง อย่างเกิดขึ้น
and she was left
แล้วเธอก็ถูกทิ้งให้อยู่ในฐานะที่ทำอะไรไม่ได้มาก
a little stranded,
นัก
and then she had to kind of find her own way and make her own way.
เธอจึงต้อง ค้นหาหนทาง ของเธอเอง และสร้างหนทางของเธอเอง
But as a result of
แต่เพราะ
the transition in her life, she wasn't
ผลมาจากการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเธอเธอจึงไม่ได้เป็นมิชชันนารีเต็มเวลาอีกต่อไป
a full-time missionary anymore, and she felt that
และเธอรู้สึกว่า
she was being treated differently because of that.
เธอได้รับการปฏิบัติที่ ต่างออกไปเพราะเหตุนั้น
So basically, she was saying that
นั่นเอง โดยพื้นฐานแล้วเธอกำลังบอกว่า
there's a difference the way we would respect a full-time member or what we call home member.
มันมีความแตก ต่างในวิธีที่ เรา ให้ความเคารพต่อ สมาชิกเต็มเวลาหรือที่เราเรียกว่าสมาชิกประจำ
Anybody who knows me knows that
บ้าน ใครก็ตามที่ผมรู้จักหรือใครก็ตามที่รู้จักผมจะรู้ว่าการ
this kind of designation
กำหนดคุณค่าในลักษณะเช่นนี้
in terms of value
ได้รบกวนจิตใจผมมาหลายปีแล้ว
has been bugging me for years. In America,
ในอเมริกา
you know, I remember experiencing something like this, more in relationship perhaps to which blessing group
รู้ไหมครับ ผมจำได้ถึงการที่มีประสบการณ์อะไรทำนองนี้ ในความ สัมพันธ์กับกลุ่มรับพร
you are attributed to, or even, frankly, which
ว่า น่า จะมาจากกลุ่มไหน หรือพูดตรงๆก็คือได้รับการเลี้ยงดูมาจากกลุ่ม
race. But since I came to Asia, the,
กลุ่มไหนยังไง แต่ ตั้งแต่ ผมมาอยู่
the sort of startling phenomenon was this
ที่เอเชีย มาถึงเอเชียปรากฏการณ์ที่น่าตกใจก็คือว่า
Apparent difference of
มันมีความ แตกต่างที่ชัดเจนระหว่างคุณค่าของสมาชิกเต็มเวลากับสมาชิกประจำบ้าน
value attributed to
หรือ full time กับ
full-time members versus home members. Now, for anybody that's not from this community, this may all sound kind of crazy, or maybe this happens
home member สำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้ มาจากชุมชนแบบนี้ชุมชนของเราอาจจะฟังดูมัน
in many organizations of different types, but
บ้าๆบอๆหรือเรื่องนี้อาจ
it was something that
เกิดขึ้นในหลายๆองค์กร แต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมประสาทเสียเอาเสียมากๆ
has been driving me crazy. Any, any of you that know me
ใครก็ตามที่ รู้จักผมจะรู้ว่า
know that this is something that really drives me crazy.
นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมประสาทเสียจริงๆเพราะว่าคุณค่าของเรานั้น
Because our value comes from Heavenly Parent, not our position.
มาจากพ่อแม่แห่งสวรรค์ไม่ใช่มาจากตำแหน่งของเรา
So
ดังนั้น
it's true that
มันจริงครับที่สมาชิกประจำบ้าน
a home member might not
อาจจะไม่ได้อุทิศเวลาหลายชั่วโมงในภารกิจใดภารกิจ
be dedicating nearly as many
หนึ่ง
hours in any particular mission, but
แต่ ว่า
they're building a blessed family.
สมาชิกประจำบ้านเหล่านั้นเขา
They're also contributing and tithing.
ก็กำลังสร้างครอบครัวรับพร
This is the whole, this is how you grow the community.
ช่วยให้การสนับสนุนและถวายไทยด้วยเหมือน
We cannot all stay living
กัน นี่คือภาพโดยรวมทั้งหมด
in a center forever.
คุณทำให้ชุมชนเติบโตในหนทางเช่นนี้
So this particular
เราไม่สามารถอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมดใน
uh, cultural mindset really has to change.
ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งไปตลอดกาลได้
And I think that
ทัศนะความคิดทางวัฒนธรรมแบบนี้ต้องเปลี่ยน จริงๆ
the letter that I was reading from this particular member,
และผมคิดว่าจดหมายที่ผมอ่านจากสมาชิกคนนี้
uh,
ผมจึงเห็นด้วยกับสิ่งที่พูดอยู่ใน นั้น
the things in there I agree with, but probably
แต่บางทีพี่น้องคน นี้
she hasn't been in touch
อาจจะไม่ได้คอยติดตามการเปลี่ยนแปลง ใหม่ๆที่เรากำลัง
with some of the new changes we're making and some of the new
ทำ และแนวคิดใหม่ๆที่กำลังพยายามจะเปลี่ยนใน ทางวัฒนธรรม
concepts we're really trying to change culturally. Since the very beginning, I declared our motto is to treat
ผมได้ ประกาศคำขวัญของเราตั้งแต่ ต้นว่าขอให้เราปฏิบัติต่อ สมาชิกครอบครัวของเรา
our family members as V I Ps and treat our V I Ps as family members.
เสมือนวี ไอ พี และปฏิบัติ ต่อ วีไอ พี ของเราเสมือนสมาชิกครอบครัว
And if you really think about it, this is a really deep
และถ้า คุณคิดดูจริงๆนี่ก็เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง
thing. So all members are precious. All families are precious,
ดังนั้นสมาชิกทุกคน
especially our blessed children, extremely, extremely precious.
ล้วนมีคุณค่าล้วนมีค่าครอบครัวทุกครอบครัวล้วนมี ค่า
All of us are precious
โดยเฉพาะลูกๆที่รับพรแล้วยิ่งสุด
because our value comes from Heavenly Parent
แสนจะ มีความล้ำค่า
first.
อันดับ แรกพวกเราทุกคนมีค่าเพราะคุณค่าของเรามาจากพ่อแม่
The fact that we are blessed or associated with the grace and love of true parents is like amazing.
แห่งสวรรค์ การที่เราได้รับพรหรือ ได้รับพระเมตตาคุณและความรักจากพ่อแม่ที่แท้จริงนั้นเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจ
Those things are much more significant than
สิ่ง เหล่านี้สำคัญเสียยิ่งกว่าภารกิจที่เราทำหรือตำแหน่งที่
what mission we're doing or what position we have or what job we have.
เราเป็นหรืองาน ที่เราทำ
So what is it
แล้ว เรามีวัฒนธรรมแบบ
and why is it that we have had this kind of cultural
นี้มาได้ยังไง เป็นเพราะอะไรเราถึงมีวัฒนธรรมแบบนี้ขึ้นมาได้
phenomenon? I, I think it, it starts also with the leaders.
ผมคิดว่า มันเริ่มต้น
I want to read some
มาจากผู้นำด้วย เช่นกันครับ
from words from True Father.
ผมอยากอ่านจากคำพูดของคุณพ่อที่แท้จริงสัก เล็กน้อย
He said,
คุณพ่อกล่าว ว่า
"Why can't the church grow?
ทำไมโบสถ์ถึงเติบโตไม่ได้
It is because its leaders do not live for the sake of others.
นั่นเป็นเพราะ ผู้นำไม่ได้มี ชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น
Therefore,
ดังนั้นเพราะ เหตุนี้เอง
the spirit world does not cooperate with them.
โลกฝ่ายวิญญาณจึง ไม่ร่วมมือกับพวกเรา
The leaders
ผู้นำ รู้ว่า
know how to tell the members what to do,
จะบอก สมาชิกให้ทำอะไร แต่ ไม่รู้ว่า
but they do not know
ต้องเป็นธุระ
that they need to run errands for the members.
อะไรให้สมาชิกบ้าง นั่นหมายความว่า
That means
เราในฐานะผู้นำควรทำ สิ่งต่างๆเพื่อสมาชิก
we as leaders should also do things for the members, run chores for the members, do things for one another.
ทำงาน บ้านให้สมาชิกทำสิ่ง ต่างๆเพื่อกันและ กัน
Therein lies the problem.
ปัญหาอยู่ตรงนี้เองครับ
The church cannot grow because the leaders are not willing to live
โบสถ์ไม่สามารถ เติบโตได้เพราะผู้นำไม่เต็มใจที่ใช้ชีวิต เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อผู้
ninety-five percent of their lives for others.
อื่น
So what that means is, as leaders, we take on a position
นั่นหมายความว่า ในฐานะผู้นำ เราเข้ารับตำแหน่งโดยที่เราคาดหวังให้
where we now expect many others to do things for us,
คนอื่นทำสิ่ง ต่างๆให้เรา ติดตามรับใช้เรา
to attend us, to serve us. Certainly, in an operational context, the more people you have
และแน่นอนว่าในบริบท ของการปฏิบัติงาน ยิ่งคุณมี บุคลากรในทีมงานมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่ง
at your disposal on your team,
สามารถบรรลุผลสำเร็จในแผนการที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้น
the more you can accomplish in the grand scheme of things. So organizationally, we need leadership and we need staff and we need people to support that, of course.
ดังนั้นในองค์กรเรา ต้องการผู้นำเรา ต้องการพนักงานต้องการสตา ฟ และแน่นอนเราต้องการคนที่จะสนับสนุนด้วย
But that's not what Father's talking about here.
แต่นั่น ไม่ใช่สิ่งที่คุณพ่อกำลังพูด ถึงตรงนี้
Father's talking about the spirit world
คุณพ่อพูดถึงโลกฝ่ายวิญญาณไม่ได้รับแรงบันดาลใจที่จะให้การสนับสนุนชุมชนให้เติบโตเพราะผู้นำไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อผู้
not being inspired to support the community to grow because the leaders are not living for the sake of others.
อื่น
Yes, we have a big mission that's for the sake of others.
ใช่ครับเรามี ภารกิจใหญ่นั่นคือ
We have some big goal and strategy that's for the sake of others.
ทำเพื่อ ผู้ อื่นเรามีเป้าหมายและยุทธศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่เพื่อประโยชน์ของผู้อื่น
But all the while, you know, it's like me expecting all of the members and all the leaders beneath me to attend me and to
แต่ในขณะเดียวกันคุณรู้ไหม มันเหมือนกับว่า ผมคาดหวังให้ สมาชิกทุกคนและผู้นำทุกคนที่อยู่ภายใต้ผมมาติดตามรับใช้และให้ เกียรติผมในตำแหน่งของผม
honor me and my position.
การทำเช่นนั้นจะไม่เป็นผลเลย
That won't work. Now,
ตอนนี้
to be fair to the leaders, okay,
เพื่อความยุติธรรมกับผู้นำบ้าง
why does this happen?
ทำไม สิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น
Is it because of those particular leaders?
มันเป็นเพราะผู้นำบางคนหรือเปล่าไม่
No.
ครับ
Here's the thing.
เหตุผลอยู่ตรงนี้ครับ
This problem is easy for members to notice and easy for members to recognize and easy, even maybe
ปัญหานี้เป็น เรื่องง่ายสำหรับ สมาชิกที่จะสังเกตเห็น และง่ายสำหรับ สมาชิกที่จะรับรู้และแม้ กระทั่งอาจจะง่ายที่จะบ่นเกี่ยวกับมันได้ค่อนข้างถูกต้อง
easy to complain about, quite rightly. But
แต่
what if any one of these members
ถ้าหากสมาชิกเหล่านี้ คนใดคนหนึ่งได้รับ
was suddenly given a very high position?
ตำแหน่งที่สูงมาก อย่างกระทันหันบ้างล่ะ
How would they be? Maybe for the first few days, they wouldn't be too different.
พวกเขาจะ เป็นอย่างไรบ้างบางทีใน สองสามวันแรก
But my guess, and this is based on my experience,
พวกเขาอาจจะไม่ได้ แตกต่างมากสักเท่าไหร่แต่ผมขอทาย
is that the characteristics of many leaders who are acting like Father's saying here
ได้เลย และนี่คือจากประสบการณ์ของผมก็คือ ว่า ลักษณะของผู้นำหลายคนที่ ทำตัวเหมือนที่คุณพ่อกำลังพูด ถึงในที่นี้ไม่ได้เป็นแค่เฉพาะตัว
is not necessarily particularly because of those individual people,
บุคคลเหล่านั้นเท่านั้นแต่เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแบบแผน
but simply it is part of the
ส่วนหนึ่งของความ ท้าทายที่มนุษย์จะเผชิญหากได้เลื่อน ตำแหน่งสูงขึ้น
pattern, part of the challenge that any human being will face if they are promoted to a high position. It is very tempting
มันเป็นสิ่งที่ล่อใจเอาเสียมากๆ
to then assume your position worthy of many people attending and serving you.
แล้วก็ถือว่าตำแหน่งของคุณ คู่ควรกับผู้คนจำนวนมากที่กำลังติดตามรับใช้
Again,
คุณ
I have to repeat
ผมต้องพูดซ้ำอีก ครั้งว่า
that it's important to have
มันสำคัญที่จะต้องมี โครงสร้างการบริหาร
administrative structure. It's important to have a strong and united team.
มันสำคัญ ที่มีทีมที่แข็งแกร่งและเป็น
It's important to unite with the leadership, of course.
หนึ่ง เดียว มันสำคัญที่จะรวมเป็นหนึ่งกับผู้นำแน่นอน
But what Father's saying is that
ครับแต่สิ่งที่คุณพ่อกำลังบอก เรา
we go so far as to create a culture where the leaders really are not doing anything for the members.
ก็ คือเราถลำลึกในการสร้างวัฒนธรรมที่ ผู้นำไม่ได้ทำอะไรเพื่อสมาชิก
Now, We're not talking about praying for you, preaching to you, telling you what to do.
ตอนนี้ เราไม่ได้กำลังอธิษฐานให้ สมาชิกแต่กำลังเทศนาและ บอกสมาชิกว่าต้องทำ
Father said this.
อะไร
Leaders are good at telling you what to do, right?
คุณพ่อ บอกว่าผู้นำเก่งในการบอก
I'm good at telling you what to do.
คุณว่าต้องทำอะไรใช่ไหม
But the question is whether or not there are times in which I find simple ways
ผมเก่งในการ บอกคุณว่าต้องทำอะไร แต่คำถามคือ ว่ามันมีบางครั้งบาง เวลาหรือไม่ที่ผม จะหาวิธีง่ายๆ
to serve you, simple ways to love you
ที่จะรับใช้คุณ หรือหาวิธีง่ายๆที่จะรักคุณเหมือน พี่น้อง
as a brother, as a sister. This is kind of what Father's getting at here.
นี่คือสิ่งที่คุณพ่อกำลังบอกอยู่ตรง นี้ครับ
Why can't the church grow?
ทำไมโบสถ์ถึงเติบโตไม่ได้
It's because the leaders do not live for the sake of others.
มันเป็นเพราะผู้นำไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อ ผู้ อื่น
So it may be true that we need to attend our leaders and support them.
อาจเป็นเรื่อง ที่ถูกแล้วที่เราติดตามรับใช้ผู้นำและสนับสนุนผู้นำ แต่ผู้นำกำลัง
But what are the leaders doing?
ทำอะไรอยู่
They need to also model
พวกเขาจำเป็นต้องเป็นแบบอย่างการมี ชีวิตเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องด้วย
living for the sake of others, not just model living for the sake of true parent.
ไม่ใช่แค่เป็นแบบอย่างของการมีชีวิตอยู่เพื่อพ่อแม่ที่แท้จริง
We need to model living for one another.
เท่านั้น
And so why is it that so many leaders get caught in this trap? You may think, as a member, you may think
เราจำเป็นต้องเป็นแบบอย่างของการมีชีวิตอยู่เพื่อ ซึ่งกันและกัน
that it's because of that particular person's characteristics.
แล้วเหตุใด ผู้นำจำนวนมากจึงติดกับดักนี้ คุณอาจคิดในฐานะที่เป็น
But I promise you, if we did a test of a thousand members and we promoted all of them all of a sudden in different times,
สมาชิก คุณอาจคิดว่า เป็นเพราะลักษณะ เฉพาะของบุคคล นั้นแต่ ผมกล้าสาบานกับคุณได้ว่าถ้าเราทำการทดสอบ
each one would probably be
สมาชิกหนึ่งพัน คน จู่ๆเราได้เลื่อนตำแหน่ง
tempted to fall into the similar trap,
พวกเขาทุกคนใน เวลาที่ต่างกันแต่ละ
which is
คนอาจจะถูก
when we get promoted, when our position is elevated,
ล่อลวงให้ตกหลุมพราง เดียวกัน ซึ่งก็คือเมื่อเราได้รับการเลื่อนตำแหน่งเวลาที่ตำแหน่งของเราถูกเลื่อนให้สูงขึ้น
we are tempted to think higher of ourselves or that we are more important than others now,
เราจะถูกลวงให้คิดว่าตัว เองสูงส่งหรือคิดว่าเราสำคัญ กว่าคนอื่นในเวลาเช่น นั้น
and therefore it's normal for others to serve me.
ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่คนอื่นจะมาใช้รับเรา
Why?
ทำไมครับ
Because I attach my value to that position.
เพราะฉันยึด คุณค่าของฉันติดไว้กับตำแหน่งนั้น
Do you understand me?
คุณเข้าใจที่ผมพูดไหมครับ
So because I attach my value to the position, then if the position changes,
เป็นเพราะ ฉันยึด คุณค่าของตัวฉันไว้กับตำแหน่งนั้น และถ้าตำแหน่ง เปลี่ยนสำนึกแห่ง
my sense of value, my sense of worth,
คุณค่าของฉันก็เปลี่ยนและสำนึกแห่งตำแหน่ง
my sense of dignity changes.
สำนึกแห่ง ศักดิ์ศรีของฉันก็จะเปลี่ยนไปด้วย แล้วสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร
So, what does this mean?
สิ่งนี้หมายความเช่นไรครับ
It means that before I'm promoted,
หมายความว่า ก่อนที่ฉันจะถูกเลื่อนตำแหน่ง
my value is also connected to my place in life, my position or my job.
คุณค่าของฉันก็ยึดโยงกับ ตำแหน่งฐานะใน ชีวิตหรืองานของฉันด้วย
This is wrong.
การคิดเช่นนี้เป็นสิ่งที่ผิดครับ
My value needs to be rooted in love from Heavenly Parent,
คุณค่า ของฉันต้องหยั่งราก ในความรักของพ่อแม่สวรรค์ใช่ไหม
right? And it can be expanded, the love of Heavenly Parent and true parents, and of course,
และ เราสามารถขยายความรักของพ่อ แม่สวรรค์และพ่อแม่ที่ แท้จริง และความรักของ ครอบครัว
the love of my family, my close friends.
ของเพื่อนสนิทของฉัน ออกไป
You know, your family and friends
คุณรู้ไหมครับครอบครัวและเพื่อนของคุณ ไม่ควรเปลี่ยนความรักที่มีต่อคุณ
should not change their love for you based on what your job is or what your position is, right?
เพราะพิจารณา จากการงานของคุณหรือตำแหน่งของ คุณใช่ไหมครับ
So those intimate relationships, starting with God,
ดังนั้นความ สัมพันธ์ใกล้ชิดเหล่านั้นที่เริ่มต้นจากพระเจ้าความสัมพันธ์เหล่า
those are the relationships in which we really can
นั้นคือความสัมพันธ์ที่เราสามารถพิจารณาอ
look
ยู่ที่การแสดงออกซึ่ง คุณค่าของเราและความ
at the manifestation of our
รู้สึกภาคภูมิใจในสิ่ง นั้น
own value and feel pride in that. Absolutely, as God's son, I'm proud.
ว่าฉันเป็นลูก ของพระเจ้าฉันภูมิใจแต่ถ้า
But if I attach my value to my position
ผมให้คุณค่ากับตำแหน่งของผม ในฐานะประธาน
as the regional president, and then
ภูมิภาคสักวันหนึ่งตำแหน่งนั้นถูก พรากจากไปแล้วจะเกิดอะไร
any day that position can be taken away,
ขึ้นกับคุณค่าของผม ล่ะ
then what happens to my value?
No, I don't want to place my value
ผมจึง ไม่ต้องการให้ค่า ของผมอยู่ที่ตำแหน่งของ
on my position.
ผม
I want to place my value
ผมต้องการให้ค่าของผมนั้นอยู่ที่
on my relationship with God
ความสัมพันธ์ของผมกับพระเจ้าก่อน
first.
และแน่นอนว่างานของผมมีค่า
Of course, there is value in my job, there is value in my position, there is value in the missions that we do,
ตำแหน่งของผม มีค่า มีคุณค่า ภารกิจที่เราทำนั้นมี คุณค่า แต่คุณไม่สามารถเปรียบได้
but you cannot compare it
กับคุณค่าที่คุณเกิดมา
to the value that you are born with and to the value that you mature
พร้อมกับ คุณ ค่าที่ คุณเติบโตขึ้นในแง่ของความสัมพันธ์ของคุณกับพระเจ้า
with in terms of your relationship with God. This is good news for all of us.
นี่ เป็นข่าวดีสำหรับพวกเราทุกคน
But please don't think
แต่โปรดอย่าคิดว่าความคิดเห็นที่ผมอ่านในจดหมายของพี่น้องสาวคนนี้
the comments that I read in this sister's letter about how many times she felt hurt
นั้นเกี่ยวกับ จำนวนครั้งที่ เธอรู้สึกเจ็บปวดจากผู้นำในอดีต
by leadership in the past because
เพราะว่าทันที ที่เธอไม่สามารถเป็นมิชชันนารีเต็มเวลาได้
as soon as she wasn't able to be a full-time missionary,
เธอรู้สึกว่าถูก ทอดทิ้ง
she felt discarded. Now I know many have felt that way.
ตอนนี้ผม รู้ว่าหลายคนก็รู้สึกแบบ นั้น
And it's not good
และมันไม่ดีเลยที่เราจะทำให้พี่น้องของเรารู้สึกแบบนั้น
that we make our brothers and sisters feel that way. That's not good at all. And I've been talking about this.
การทำแบบ นี้ไม่ดีเลยแม้แต่นิดเดียว และผมไม่
But also, it's not good to assume
ผมได้ พูดถึงเรื่องนี้มาตลอดแต่ก็ไม่ดีที่จะเหมารวมว่าปัญหาเหล่านั้นเป็นเพราะ
that those problems are just because of the individual leaders in question, because the truth is
ผู้นำแต่ละคน ที่เป็นปัญหา เพราะความจริงก็คือถ้าสมาชิกได้รับ การเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งเหล่านั้น มันก็จะใช้เวลาไม่นานหรอก
that if the members were promoted to those positions, it would, would not take long before they also could fall into the same traps.
ที่พวกเขาจะ ตกหลุมพรางเดียวกัน
As leaders, we have to be very careful about this constantly.
ในฐานะผู้นำ
I
เราจะต้อง
constantly reflect about this.
เอ่อ
So,
ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้
we need to also focus
อย่างต่อเนื่อง
from the position of the member.
และผม เอง ก็คิดพิจารณาเกี่ยวกับ เรื่องนี้อยู่
How does the member feel their own value?
เสมอ
And also, capture this. As a member, how do I treat my leader?
ในฐานะสมาชิก ทำอย่างไรที่เราจะปฏิบัติต่อผู้นำ
Yes, I should support, I should unite,
แน่นอนว่า เราควรให้การสนับสนุน
but if there's something intrinsically disconnected in my own mind, in my own concept about where value comes from, then I'm doing the same thing to the leader.
และรวมเป็น หนึ่ง
I am placing extra value, extra importance on my leader because I assume that that leader has more value than me because they are in a higher position.
เรา ก็ทำแบบเดียวกันต่อ ผู้นำที่ ผมกำลังให้คุณค่าเป็นพิเศษ ให้ความสำคัญพิเศษกับผู้นำ
Therefore, I am enabling them to fall into that trap.
ของผมเพราะ ผมคิดว่าผู้นำคนนี้
I am creating the problem already as a member.
มีค่า มากกว่าผมเพราะ พวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า ดังนั้นผมจึงทำให้ พวกเขาตกหลุมพรางนั้น
We do this across the world. This isn't just in Asia.
ผมกำลัง
We do this all over the world.
สร้างปัญหา หรือเรากำลังสร้างปัญหาให้เกิด ขึ้นแล้วในฐานะสมาชิก
And to some degree, we overdo it even in our relationship with true parents.
ถ้าเราในฐานะสมาชิกคิดแบบ นั้น เราเองก็ทำแบบนี้กันในทั่วโลกเลยก็ว่าได้
We should understand their value,
นี่ไม่ใช่แค่ในเอเชียเท่านั้น เราทำเช่น นี้ในทั่วโลก
but their
และใน บางระดับเราก็
really core value is as my parent.
ทำมากเกินไป
If I think like, like if I think of myself as a son of God, I'm a son of Heavenly Parent, then I feel much closer
แม้แต่ ในความสัมพันธ์ของเรากับพ่อแม่ที่ แท้จริง เราควรเข้าใจคุณค่าของ ท่านแต่คุณค่าหลักของท่าน จริงๆคือพ่อแม่ของเรา
to that. It doesn't diminish God's value or true parents' value.
ถ้าผมคิดอย่างนั้น
It elevates my own sense of value
ถ้าผม คิดว่าตัวเองเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นบุตรของพ่อแม่สวรรค์ผมก็จะรู้สึก
and reduces the amount of value that I need to feel
ใกล้ชิดกับท่าน มากกว่า มันไม่ได้ลดคุณค่าของพระเจ้าหรือคุณค่าของ พ่อแม่แท้จริง
based on the position I have or the car I drive or the house I live in.
มันยก ระดับความ รู้สึกมีค่า ของตัวเองและลด ปริมาณคุณค่าที่ผมต้องรู้สึกตาม ตำแหน่งที่ผมมี
I love to have a position because it
หรือ
Me to impact more people.
รถที่ผม ขับหรือบ้านที่ผมอาศัยอยู่
I love to have a nice car, although, you know, I have a normal car.
ผม ชอบที่จะมีตำแหน่งเพราะมันทำให้ ผมสร้าง ผลกระทบได้มากขึ้น
But I, I would love to have a beautiful car because human beings love beautiful things, beautiful houses,
ต่อผู้คนผมชอบที่จะ มีรถสวยๆสัก คัน ถึงแม้ว่า ผมจะมีรถ ธรรมดาแต่ผมก็อยากมีรถสวยๆสักคัน
beautiful clothes.
เพราะมนุษย์ชอบของสวยงามบ้าน
We're, we deserve all these things, actually.
สวยๆเสื้อ สวยๆ
We should work for, create them and work for them, of course.
เสื้อผ้า สวยๆอันที่จริงเราสมควรที่จะรับทุกอย่างที่กล่าวมาแล้วเหล่า นี้
But if these were really the measurements of our value, then
แน่นอน ว่าอันที่จริงเรา ควรทำงานเพื่อสร้างสิ่งต่างๆเหล่านั้น แต่ถ้า สิ่งเหล่านี้เป็น
we live in an unfair world because there are some who have so much more than others.
ตัววัดคุณค่า ของเราจริงๆ เราก็จะอยู่ในโลกที่ไม่ยุติธรรมเพราะมีบางคนที่มีมากกว่าคนคนนั้น
But honestly, the difference between a billionaire and a poor person
แต่ถ้า จะว่ากันตามตรง ความแตกต่าง ระหว่างมหาเศรษฐีกับคนจนนั้นการวัดทางฝ่ายภายนอก
is
นั้นน้อยมากในแง่ของความแตก
externally, that, that external measurement is very small in terms of the difference of value,
ต่างของคุณค่า เพราะทั้งคู่เป็น บุตรชายหรือบุตรสาวของ พระเจ้ากันทั้งนั้น
because both of them are God's son or God's daughter. And that is,
และคุณไม่ สามารถแม้แต่จะวัดมูลค่า
if you can't even measure in monetary value.
เป็นตัวเงินได้อีกด้วยซ้ำ
If I gave you a billion dollars,
ถ้าผม ให้เงินคุณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์
but you could only live for twenty-four hours,
แต่คุณอยู่จะอยู่มีชีวิตอยู่ได้แค่อีก ยี่สิบสี่ชั่วโมง
would you accept the money?
คุณจะรับเงินนั้นไหม
No, you wouldn't, because you don't want to die in twenty-four hours.
คุณจะไม่รับ คุณจะไม่รับเพราะคุณไม่อยาก
That means your life is worth more than a billion dollars.
ตายในยี่สิบสี่ชั่วโมง นั่นหมายถึงชีวิตของคุณมีค่า มากกว่าหนึ่งพันล้าน
If I gave you a trillion dollars, but you only have twenty-four hours to live, how about that?
ดอลลาร์ ถ้าผมให้ คุณหนึ่ง หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ แต่คุณจะมีเวลา อยู่ได้อีกแค่
What if I gave you all the money in the world, but you only had one day to live?
ยี่สิบสี่ชั่วโมง จะเป็นยังไง บ้างถ้าผมให้เงินทั้งหมดในโลกแก่คุณ แต่คุณมี ชีวิตอยู่ได้เพียงแค่วัน
You wouldn't exchange your life.
เดียว คุณจะไม่ แลกแม้แต่ชีวิต
Even if you're eighty years old,
ของคุณ แม้ว่าคุณจะอายุ แปดสิบ ปี ก็ตาม คุณก็จะไม่ทำแบบนั้น
you wouldn't do that. So you can't measure with money the value of one life.
ดังนั้นคุณ จึงไม่สามารถวัดมูลค่าของเงินด้วยค่าของชีวิตหนึ่งหนึ่งได้
Therefore, how much difference is there really in value
ดังนั้นแท้ที่ จริงแล้วคุณค่าระหว่างมหาเศรษฐีกับคนจนแตก
between the billionaire
ต่างกัน
and the poor person?
มากน้อยแค่ไหน
So I hope you can understand
ผมหวังว่าคุณจะ เข้าใจข่าวสารที่เรียบง่ายนี้
this simple message.
ได้
Our value comes from Heavenly Parent and True Parent.
ค่าของเรามา จากพ่อแม่แห่งสวรรค์และพ่อแม่แท้จริงของเรา และแม้ว่า
And even though we know we have had a problem with how we treat one another,
เราจะมีปัญหากับ การ ที่เราปฏิบัติต่อกันหรือ กับการที่สมาชิกและ
how members and leaders treat one another,
ผู้นำปฏิบัติต่อกัน คุณพ่อ
Father himself is saying so.
ท่านกำลังพูดเรื่องนี้
The problem doesn't really start with the leaders in that sense.
ในแง่นั้นแท้ที่จริงแล้วปัญหาจึงไม่ได้เริ่มต้นที่ ผู้นำ
Yes, as leaders, we should model the correct way.
ใช่ครับในฐานะผู้นำเราควรเป็นแบบอย่างหนทางที่ถูกต้อง
But
แต่สมาชิกคนใด ก็ตาม
any member
ที่ได้รับ ตำแหน่งสูงจะตกหลุมพรางเดียวกันอย่างไม่ต้อง
given a high position would undoubtedly fall into the same
สงสัย เพราะก่อนที่
trap,
เราจะได้รับตำแหน่งนั้น
because
เราก็มีความคิด แบบนี้อยู่แล้วว่า
even before we're given that position, we already have this mindset
คนที่มีรถหรูคนที่มีเงิน เยอะ
that people with the fancy car, people with the big money, people with the high position are more valuable than me.
คนมี ตำแหน่งสูงมีค่ากว่าฉัน
Now, in, in reality, they've worked really hard, so maybe they're more, maybe they're smarter,
ในความเป็น จริง พวกเขา ทำงานหนักมาก บางทีพวกเขาอาจ
maybe they've accomplished more.
ฉลาดกว่า หรือบางที พวกเขาอาจทำสำเร็จมากกว่า
And in those things, we can say, yes,
นั้น และใน สิ่งเหล่านั้นเราสามารถพูดได้ว่า
they're really valuable. But when we measure just based on a position
ใช่พวกเขามีค่า จริงๆแต่เมื่อเราวัดเพียง ตำแหน่งหรืองาน
or a job,
และเราแค่วัดคุณค่าของเราโดยเปรียบ
and we just measure our sense of worth comparative to the other person in this way,
เทียบกับบุคคลอื่นด้วยวิธีนี้ เราก็จะตกหลุม พรางก่อนที่จะได้ตำแหน่งนั้นเสียด้วย
we
ซ้ำ
fall into a trap before we even have that position.
We're creating that trap as members, as people.
เรา กำลังสร้างกับดักใน ฐานะสมาชิกในฐานะผู้นำ
So respect your leaders,
ดังนั้นจงเคารพผู้นำของคุณติดตามรับใช้พวกเขา
attend and serve them, but don't
แต่อย่าปฏิบัติต่อพวกเขาราวกับว่าพวกเขาเป็นพระเจ้ามากกว่าคุณ
treat them like they're gods any more than you.
อีกต่อไป คุณมี สิทธิในมรดกของคุณเช่นเดียวกัน
You have the same right to your inheritance.
คุณมีสิทธิเท่า
You have the same right to your kingship and your queenship.
เทียมกันในการเป็น ราชาและราชินี และผมคิดว่าโดย เฉพาะอย่างยิ่ง
And I think particularly in certain countries in Asia, this has been a problem culturally.
ใน บางประเทศใน เอเชีย นี่เป็นปัญหาในทาง วัฒนธรรม
So you might wonder, even for me, why am I driving myself?
คุณอาจสงสัยว่าทำไมผมถึงขับรถเอง
Why am I living in my own place?
ทำไมผมถึงอยู่ในที่ของตัว
Why my family's here?
เอง ทำไมครอบครัวของผมถึงมา
Why I,
อยู่ที่นี่
you know, I don't do everything by myself.
ทำไม ผมถึงไม่
There's so many people helping me,
ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง มีคนมากมายคอยช่วยเหลือผม
and I need your help.
และ ผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณ
I need you to support me.
ผมต้องการ
But I don't want you to think for one minute
คุณสนับสนุน ผม แต่ผมไม่ต้องการให้คุณคิด แม้แต่นาทีเดียวว่าคุณค่าของผมในความ
that my value
สัมพันธ์กับตำแหน่งของผม
in, re- in relationship to my position is my central value.
คือคุณค่าหลักของผม
My position is temporary,
ตำแหน่งของผมเป็นเพียง ชั่วคราวแต่ชีวิตของผมนั้นเป็นนิรันดร์
but my life is forever. My mission is temporary,
ภารกิจของผมเป็นเพียงชั่วคราว แ ต่ภรรยาของ
but my wife is forever.
ผมเป็นนิรันดร์
My family is forever.
ครอบครัวของผมนั้นเป็นนิรัน ดร์
These are the things
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พระเจ้ามอบ
that God has given me
ให้ผม
that have infinite value that cannot be exchanged for any position,
ซึ่งมี มูลค่าไม่สิ้นสุดไม่ สามารถแลกด้วยตำแหน่ง หรือจำนวนเงิน
for any amount of money.
จำนวนเท่าไหร่ก็ได้
So guys, let's get clear about this.
ดังนั้นพี่น้องครับ ขอให้ เรามาทำความเข้าใจให้ชัดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันดีกว่า
And while this sister's letter is true, and I hope all of the members who've left and are disgruntled because of old problems like this, please come home.
จดหมายของพี่น้องสาวคนนี้ จึงถูกต้องเหมือนกัน และผมหวังว่าสมาชิกทุกคนที่จากไป และไม่พอใจเพราะ ปัญหาเก่าๆเช่น นี้ ขอให้กลับบ้าน ขอให้กลับมา
Please come home and help us.
โปรดกลับบ้านและช่วยเราด้วย
I
ผมจะเคารพ คุณ
will respect you.
เราจะคบเราจะเคารพ
We will respect you.
คุณ
We will treat you like V I Ps.
เราจะดูแล คุณเหมือนแขก
At least that's what I want to try to do.
วี ไอพี อย่างน้อย นั่นคือสิ่งที่ผมอยากพยายามที่จะ
And at the same time, the V I Ps that I meet, I want to treat them as family members, not just keep them on some five-star pedestal.
ทำ และในขณะ เดียวกันวี ไอ พี ที่ผมหมายถึง ผมต้องการ ปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนสมาชิกเหมือนเป็น สมาชิกในครอบครัว ไม่ใช่แค่ให้พวกเขาอยู่บน
And I've said this to several of them, and they like it.
แท่นห้าดาวและผมได้พูดเรื่องนี้กับพวกเขาหลายคนแล้ว
They agree with it
และพวกเขาเองก็ ชอบด้วย
because they have been watching us for too many years preach about high ideals, but concerned
พวกเขาเห็น ด้วย และเพราะพวกเขาเฝ้ามองดู พวกเรามาหลายปีแล้วที่เทศนาเรื่อง
whether or not we're actually
อุดมคติอัน
living those ideals within our own community.
สูงส่ง แต่กังวลว่าเราดำเนินชีวิตตามอุดมคติเหล่านั้นใน ชุมชนของเราจริงหรือ
Living for the sake of others sounds great, and certainly on stage we do a good job of looking like that.
ไม่ การมี ชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นฟังดูดี และแน่นอน ว่าบนเวทีเราก็ทำได้ดีใน การมองแบบนั้น
But just like Father said,
แต่อย่างที่คุณพ่อพูด เราต้องรับใช้กันและกันและมีชีวิต
we must serve one another and live for the sake of others.
อยู่เพื่อกันและ กัน หรือมีชีวิต อยู่เพื่อผู้อื่น
And if we're a leader, we should probably be doing it even more.
และถ้าเราเป็น ผู้นำ เราควรจะทำมากกว่านั้นเสียด้วย ซ้ำ
So if any of you have felt ill-served by me, I apologize, or I always want to do more.
ดังนั้นหากคุณรู้สึกว่าผมรับใช้ คุณได้ไม่ดีเท่าไหร่ผมก็ขอโทษด้วย ผมต้องการ
Yes, I'm busy, but we're all busy.
ทำมากกว่านี้เสมอ
Yes, I'm an important leader and I'm reporting to True Mother, but we're all important
ใช่ ครับผมมีภารกิจรัดตัวแต่เราทุกคนก็มี ภารกิจรัดตัวด้วยเช่น กัน
and we're all reporting to True Mother.
ผมเป็น ผู้นำคนสำคัญและผมกำลังรายงานต่อคุณแม่ที่
So send me your testimonies,
แท้จริง แต่เรา
what stories you would like to share of how God worked in your life.
ทุกคนก็มีความ สำคัญและเราทุกคนต่างก็รายงาน ต่อคุณแม่ที่แท้จริงด้วยเช่นกัน
When you send me these testimonies, I share them with True Mother.
ดังนั้น โปรดส่งคำพยานหรือ testimony ของคุณมา
Send me them so I can share them.
ให้ผม เรื่องราวใดที่คุณต้องการแบ่งปันเกี่ยวกับ
And in the meantime, know this.
การที่พระเจ้า
No matter what country you live in, no matter how much money you have, no matter how old you are, no matter what skin color you, no matter what school you went to,
ทรงทำงานในชีวิตของคุณ เมื่อ คุณส่งคำพยานเหล่านี้มาให้ ผม ผมก็อยากจะแบ่งปันมันให้ กับคุณแม่ที่แท้จริงด้วย ส่งมาให้ผมเพื่อที่ ผมจะได้แบ่งปันและในระหว่างนี้จงรู้ไว้เถิดว่า
no matter all these things, your infinite value, which is
ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศอะไร ไม่ว่าคุณจะมีเงิน
inexchangeable for any position or any degree or any amount of money,
เท่าไหร่ไม่ว่าจะอายุเท่า ไหร่ไม่ว่าคุณจะสีผิว อะไร ไม่ว่าคุณจะเรียนโรงเรียนไหน ไม่ว่าสิ่งทั้งหมดเหล่านี้จะเป็นอะไร
that
คุณค่าอัน ไร้ขอบเขต
Infinite value is given to you by God.
ของคุณซึ่งไม่อาจแลกเปลี่ยนกับตำแหน่ง ใดๆหรือปริญญาใดๆหรือจำนวนเงินใดๆ
Nobody can take it away. And honestly, it's the value that if you claim and if you expose,
พระเจ้าจะประทาน คุณค่าอันไม่มีที่สิ้น สุดให้กับคุณและไม่มีใคร สามารถเอามัน
that's what will make people fall in love with you.
ไปได้ และถ้าจะว่ากันตามตรง มันคือ คุณค่าที่คุณเรียก
Because that's the value that people really want to
ร้องและถ้าคุณเปิดเผย
be reminded of in their own lives, right?
สิ่งนั้น นั่นคือสิ่งที่จะทำให้ ผู้คนตกหลุม
So we need to be people who can
รักคุณเพราะนั่นคือคุณ
live and breathe a sense of true pride and value as God's sons and daughters.
ค่าที่ผู้คน ต้องการได้รับการ เตือนในชีวิตของพวกเขาเองใช่ไหม ครับ ดังนั้นเราจึงต้องเป็นคนที่ สามารถมีชีวิตและรู้สึกถึง
And other people will be attracted to that far more than our Ferrari, however much we might like to drive one, far more than our position or how nice our clothes are.
ความภาค ภูมิใจและคุณค่าอย่างแท้จริงในฐานะบุตร ธิดาของพระเจ้า ถึงตอน นี้ คุณอาจจะสนใจอย่าง อื่นมากกว่ารถเฟอร์รารี่ของ เราอย่างไร ก็ตาม
So, brothers and sisters,
แม้ว่าเราอาจจะอยาก ขับมันมากกว่าตำแหน่งของเรา
it doesn't start
หรือ เสื้อผ้าของเราสวย
when the leaders change alone.
แค่ไหน
It starts also when all of us start to understand
พี่น้องทั้งหลาย ครับมันไม่ได้อยู่ที่ผู้นำเปลี่ยนอย่างเดียว มันเริ่ม ต้นเมื่อเราทุกคนเริ่มเข้าใจว่าเรามีคุณค่าเพียง
how valuable we are, regardless.
ใดใน
So I hope you catch my point.
โดยไม่คำนึง
In the meantime, let us take your Father's words to mind, dear leaders
ดังนั้นผมหวังว่าคุณจะเข้าใจประเด็นของผมในระหว่างนี้
and members. Let us
ขอให้เรา จดจำคำพูดของคุณพ่อที่แท้จริงไว้ในใจ
work together on this project. We're gonna treat one another as V I Ps,
เรียน ผู้นำและ สมาชิกที่รักครับ
and we're gonna treat our V I Ps as one another,
ให้เราทำงานร่วมกันในโครงการนี้เราจะปฏิบัติต่อกัน
our precious
และกันในฐานะ
family members of the Heavenly Parent,
วี ไอ พี และเราจะปฏิบัติ ต่อ วี ไอพี
Holy Community.
ของเราเสมือนเป็นอีกบุคคลหนึ่ง
Aju. Aju. Thank you and have a great week.
ครอบครัวอันมีค่าของเรา สมาชิกแห่งสวรรค์
I'm literally on my way to the airport 'cause I gotta go to Korea.
ชุมชนศักดิ์สิทธิ์ของพ่อแห่ง สารอาจู และขอบคุณครับและขอให้ พี่น้องมีสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมผมกำลังจะไป
I hope to see many of you there,
สนามบินเพราะผมต้องไป
and I'll be sharing more messages
เกาหลี ผมหวังว่าจะได้ พบกับพวกคุณหลายคนที่นั่น
from Korea for you.
และจะแบ่ง ปันข่าวสารเพิ่มเติมจากเกาหลีให้กับพี่น้องขอบคุณและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
Thank you, and God bless you.